สวัสดีครับเภสัชกรบุญยงค์ชาญเชี่ยวชิงชัยครับจากเภสัชจุฬา MBA ธรรมศาสตร์ครับวันนี้มาแนะนำธุรกิจ mtrip นะฮะซึ่งเป็นธุรกิจออนไลน์ คงไม่ต้องสงสัยนะครับว่าปัจจุบันนี้ธุรกิจออนไลน์เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่ง ธุรกิจที่ทำอยู่ทั่วๆไปปัจจุบันนี้นะฮะเนื่องจากโควิดมาทำให้มีความยากลำบากมากขึ้นงั้นธุรกิจออนไลน์เนี่ยคืออนาคตผมเองเนี่ยนะก็มาร่วมธุรกิจนี้นะฮะเนื่องจากว่ามีผู้แนะนำเมื่อเข้ามาดูแล้วจะพบว่ามีผลิตภัณฑ์นะครับที่ได้รับอนุญาตจากอย.แล้วก็มีมาตรฐาน GMP SACP สินค้าทุกชนิดนะฮะผ่านมาตรฐานเหล่านี้เชื่อมั่นได้เลยนะฮะว่าสินค้านะมีคุณภาพ และนอกจากนี้นะฮะถ้าคุณทำออนไลน์ไม่เป็น หรือทำไม่เก่งก็สามารถมาเรียนรู้ได้ฮะเพราะว่ามีระบบเรียนรู้นะครับ on ground นะฮะแล้วก็ออนไลน์ มีผ่านซูมมีผ่านระบบไลน์ก็จะมีพวกนี้นะฮะรวมทั้งเมื่อคุณทำโปรโมชั่นออกมาทำรูปแบบต่างๆ ที่จะไปโพสต์ในออนไลน์ เราก็จะมีการรีวิว แล้วก็สนับสนุนว่าโอเคโพสต์อะไรดี มีแนวทางในการแนะนำว่าโพสต์อะไรดี โพสต์ที่ไหนดี โพสต์อย่างไร การโฆษณาจะทำหรือไม่อย่างไร แล้วก็สามารถจะกระจายสินค้านะครับ ไม่แค่ประเทศไทยนะฮะขายไปได้ทั่วโลกเลย สินค้าเองก็มีนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งออกมาใหม่อยู่เรื่อยๆ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อ Line ID นะครับบุญยง 4 BOONYONG 4 ขอบคุณมากครับ